ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปแลกการเปิดอบรมนักศึกษาใหม่หลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุกันบ้างนะคะ ซึ่งจังหวัดตรังค่ะก็ได้เปิดการฝึกอบรมแล้วก็ปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ดูแลผู้สูงอายุเซโรเยสิบชั่วโมงรุ่นที่หกค่ะ นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็ได้เปิดการฝึกอบรม และกับปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ดูแลผู้สูงอายุเซโรเยสิบชั่วโมงรุ่นที่หกพื้นที่จังหวัดตรังนะคะ โดยมีศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิรพรเล่าธรรมทัศน์คณบดีคณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพ วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กล่าวรายงานที่ห้องประชุมประภัยพิษสิงหเหมอาคารเรียนชั้นหกวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีจังหวัดตรังนะคะ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดตรังค่ะ ก็ได้กล่าวถึงหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุเซโรเยสิบชั่วโมงนะเป็นหลักสูตรที่เป็นประโยชน์ค่ะ โดยนักเรียนบริบาลจะได้รับการพัฒนาทักษะในการดูแลผู้สูงอายุค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะได้รับการเขาเรียกว่าได้รับการพัฒนาทักษะในการดูแลผู้สูงอายุตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ให้สามารถปฏิบัติงานได้จริงตลอดทั้งนำความรู้
อืม
แล้วก็ภาคทฤษฎี แล้วก็ภาคปฏิบัติ ไปใช้ในการประกอบอาชีพดูแลผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงที่ต้องการคนดูแลนำไปสู่การขยายผลขององค์ความรู้
ค่ะ
และก็ทักษะที่ได้รับ
อืม
คือเอาไปใช้ในการพัฒนาสังคม และก็พัฒนาเศรษฐกิจ
ค่ะ
เพื่อให้ชุมชนเนี่ยมีฐานรากที่มั่นคงพร้อมกับเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุภายในอนาคตอันไกลนี้ด้วยค่ะ
นี่นะคะก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาใหม่ด้วยนะคะ
อืม อื